ครับสวัสดีครับเบิ้งพี่น้องพี่น้องเบิ้ง
เฮ็ด
เห็ดปวกมาเกิดอยู่ต้นนั่นยาง
เออ
ยางนะ
หลายหลาย
หลายครับพี่น้อง
พี่กูเท่าพี่ก็มี
ปาด
เพี่สวรรค์เพี่นะ
ปาดข้างหม้อเลยแกงในเฮามื้อนี้
พี่พี่ มันคือบาน
มันแม่นเห็ดปวกอีหลีบ่ล่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกน้อยนี่ เห็ดปวกน้อย
ส่งบ่ได้ว่าเดี๋ยว
ปาดหลายตัวนี่
หลายแล้วเนาะ
มันก็เห็ดปวกอีหลีล่ะครับนี่ ตามที่ผมเคยกินมาก็ได้ ปลายแกง
เอาเก็บ
แต่ว่าสิเบิ่งก่อนเด้อสิเบิ่งลาดเลามันบ่ทันกล้ากินดอก แต่ว่านี่มันคือต้นยางนี่มันต้องเป็นเห็ดปวกบ่เห็ดปวกก็เห็ดละโงก
ตัวแม่เฮ็ดละโงกเป็นไข่
อันนี้เห็ดปวกครับเห็ดละโงกก็เป็นแบบนี้
เฮ็ดละโงกผมจักอยู่
ปาดบักหลายว่ะ
เฮ็ดละหลายพี่แม่ว่าพี่แม่ข่อยว่ากอง
เอ้า หากต้นยางมันมาฮอดพี่เลยบ่
ฮะ
ฮอด
ฮอดแล้วเนาะ
หากต้นยาง
จ้าฮอดฮอดฮอด
เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง
เสื้อใบเสื้อดอกมัน
เหี้ย
เบิ่งพี่น้อง
อีก
บักหลาย งัดขึ้นงัดขึ้น
เห็ดมันหลายคักหลายเนี่ยแท้ เอา
พี่น่ะ
ปวดอะฮะโอ้เมียนเป็นสัตว์
เอาไปแบ่งกันกิน
บัดนี้อันป้าเฮ็ดเลยสิอยู่นี่บัดนี้เขาเจ้าเลย
ปลาเห็ดอยู่นี่แหละครับอย่าให้อันแม่ครัวโรงอาหารหูเด้อนี่
บ่ได้เด้บ่ได้เด้พันอภิศักดิ์โมเดลบ่ได้เด้
บ่ได้กินในเฮา เพิ่น
อภิศักดิ์โมเดล
อยู่ทางพุ่นมีบ่บุนี่
ล่าสุดอภิศักดิ์โมเดล
เดี๋ยวส่งไปให้
ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐาน
ส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานเบิ่งก่อนว่ามันใช่หรือบ่ใช่แท้
ปฐมากินแล้วมื้ออื่นไปหาปฐมาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเด้อค่ะ
เออ ตายตัวแบบนี้
ขนาดเต็มอยู่ทางใต้นะ
พี่
หมองเลี้ยนนี่เนี่ยค่ะหมองเลี้ยนนี่เนี่ย
เด็กน้อยมันบ่ยำมันก็เลยออก
ไม่อย่างนี้ไหนมันเลิกเรียนเหรอมันเศร้าเรียนมันก็เลยออกมันยังไร
ต้องไปอยู่เฮียนไปดอก
บักหลาย
นั่นแหละ เอาไปเอามาแล้วสิบ่เป็นหมองเด็กหน่อยเรียนเหรอได้บาทนี้
เพราะ แรงพอเห็นตัวนี้
คันมันไอ้ก้านใหญ่นี่มันบักงามเลยเด้นี่
เออมันขึ้นมันขึ้นขึ้นมันขึ้นมันขึ้นแรก
มันเขาเอิ้นเห็ดปวกน้อยบ่วะ
เอาตกลงผู้เฒ่าวางได้เป็นของกินผู้มากินแม่นแม่นเข้าไปไหมผู้เฒ่า